คุณกฤษดาจากพิจิตรครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ คุณกฤษดาค่ะ เชิญค่ะ
รับฟังอยู่ครับ
ค่ะ วันนี้มาปรึกษาเรื่องอะไรคะ
อ๋อเกี่ยวกับที่ดินตาบอดครับ
ค่ะ
ทำไมอะครับไม่มีทางออก
อ๋อมันมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งมรดกตกทอดครับ
ครับ
มีชื่อ ร่วมรับกัน ประมาณ4 รายครับ
ครับ
แล้วก็ ของบิดามารดามรดกตกทอด
อืม
ตอนนี้ดูท่าทาง เขาจะไม่พี่น้องกันนี่แหละครับ มันเหลือรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับมันไม่ค่อยรู้จักกันมันคนละนามสกุลกัน
อ่ะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้
จะหาทางออกไม่ได้ครับ
เอาอย่างนี้ ที่ดินเนี่ยได้รับมาแปลงหนึ่งมาแบ่งกันสี่เจ้าใช่ไหม
ชื่อร่วมรับกัน4 เจ้าครับ
ยังเป็นโฉนดรวมเหรอ
โฉนดรวมครับ
โฉนดรวมยังไม่ได้แบ่งแยกแล้วในชีวิตจริงเนี่ยแบ่งกันหรือยังล่ะในพื้นที่ว่าของใครอยู่ส่วนไหนแบ่งกันหรือยัง
อ๋อยังครับมันรับส่วนรวม4 พี่น้องพ่อแม่ตายแล้วก็รับ จากพ่อแม่ ไปฟ้อง
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าของใครอยู่ส่วนไหนใช่ไหมยังไม่ได้ตกลงกัน
อ๋อตกลงกันแล้วแต่ยังไม่ได้ มันจะลำบากเรื่องทางออกครับ
นี่ไงผมถึงถามคุณเมื่อกี้ ว่าในชีวิตจริงเนี่ยโฉนดมันถือครองกันด้วยกันนะแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยแบ่งกันแล้วของใครอยู่ส่วนไหนส่วนไหนรู้กันแล้วใช่ไหม
ยังไม่เป็นหลักฐานครับไปตกลงกันแล้วครับ
ตกลงด้วย
จะต้อง
คุณ
วาจา
รังวัดอีกด้วยวาจาครับต้องรออีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เออเอาว่าแบ่งกันแล้วแบ่งกันแล้วว่าของใครอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแบ่งกันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งแยกออกมานะแบ่งกันแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอแบ่งกันแล้วปั๊บเนี่ยไอ้คนข้างหลังออกข้างหน้าไม่ได้เพราะว่ามันติดคนข้างหน้าถูกไหม
ครับ แต่ระหว่างพี่น้องเนี่ยตกลงกันให้ทางออกแต่ไอพี่น้องอีกลูกหลานอีก
กลายเป็นเราออกไม่ได้
ลูกพี่ลูกน้องกันครับมันออกไม่ได้
แต่ก็ยังอยู่ในโฉนดเดียวกัน
ก็เขาแบ่งกันแล้วครับ เขามีคนครอบครองแล้วลูกหลานครอบครองแทนตายไปบ้างหมดเหลือคนเดียวครับที่ยังมีชีวิตอยู่
โฉนดกี่ใบ
โฉนดประมาณ ของผู้น้อยของผมชื่อรวมกันก็มี ยังไม่เป็นโฉนดเป็น1 ใบแล้วอีกประมาณ5 ใบครับ
คุณพูดให้ผมงงอ่ะคุณกฤษดา ที่คุณพูดมานี้มันงงหมดเลยอ่ะผมถามอย่างนี้นะคุณตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะ
ครับครับ
รับทายาทเนี่ยรับที่ดินแปลงนี้มาจากพ่อแม่ซึ่งตายไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เอาลูกสี่คนมาใส่ชื่อไว้ด้วยกันทั้งหมดทั้งหมดยังอยู่ในชื่อโฉนดใบเดียวกันนี้ยังไม่ได้แยกเป็นของใครของมัน ถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยตอนนี้รู้กันแล้วว่าสี่คนเนี่ยของใครอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้มันจะมีคนที่ออกไม่ได้ใช่ไหมออกถนนไม่ได้ที่แปลงนี้มีทางออกติดถนนถูกไหม
ภายใน4 คนนี้ออกไม่ได้ครับเขาดูทีท่าจะไม่ให้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ครับ
ถนนที่ดินแปลงนี้ติดถนนไหมติดทางออกไหม
ไม่ได้ติดเลยครับมันกะห่างไกลมันต้องมีที่ขั้นอยู่
ที่ขั้นอยู่นั้นน่ะ เป็นญาติพี่น้องกัน
ญาติพี่น้องกันด้านหนึ่งไปถึงทางรถไฟ
มันมีที่แปลงหนึ่งที่กั้นอยู่แต่ว่าคนละโฉนดกันใช่ไหม
ครับ
เคยเป็นโฉนดเดียวกันมาก่อนไหมหรือคนละโฉนดครับ
เคยเป็นครับ
แล้วมาแบ่งภายหลัง
พี่น้องระหว่างลูกพี่ลูกน้องกันครับ
โอเคโอเค ถ้ามันเคยอย่างนี้ครับลุง
ครับ
จริงๆเนี่ยควรจะไปร้องจัดตั้งผู้จัดการมรดกและก็แบ่งโฉนดออกมาให้เรียบร้อยเสียก่อน
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยหาทางออกครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิตอบไปผมถามว่ามีผู้จัดการมรดกแล้วหรือยัง
ครับ ยังไม่ได้แบ่งครับยังรับร่วมกันอยู่4 คนครับ
อ๋ออย่างไรอ๋อโอเคกรณีนี้อาจจะไม่ต้องผู้จัดการมรดกเพราะมีชื่อถ้ามีชื่อจริงๆแล้วก็ไปแบ่งกันเสีย ไปแบ่งสำนักงานที่ดินนะไปรังวัดแบ่งแยกใช่
ต้องแบ่งก่อน ครับครับ
ไปรังวัดแบ่งแยกอย่างนี้ครับลุง
ครับ
ไปทำการรังวัดแบ่งแยก นะครับแล้วเวลาแบ่งแยกเนี่ยนะคุยกันเสียก่อนไอ้ที่สี่แปลงนี้ต้องให้มีทางออกด้วยไม่ใช่แบ่งกันหมดแล้วไม่มีทางออก
อ๋ออันนี้โอเคนี่พี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันโอเคอยู่แล้วก็
ล
จะออุกไปพี่ลูกพี่ลูกน้องกันครับ
งครับ ลุงครับลุงเชื่อผมอย่างหนึ่งนะ ต่อมารุ่นตอนพี่น้องกันไม่มีปัญหาเนี่ยไปรุ่นลูกมีปัญหานี่ก็คุณกำลังพูดนี่ไงลูกพี่ลูกน้องกันไงมันไม่สนใจแล้วไงไม่รู้จักกันแล้วไง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องกันเวลาแบ่งเนี่ยนะแบ่งให้มีทางออกกันทั้งสี่คนสี่แปลงคิดอย่างนี้ก่อนจะได้ไม่มีปัญหากับใครต่อมาภายหลังหรือมั่นใจได้ไงวันหนึ่งในสี่จะไม่ขายให้คนอื่นแล้วคนอื่นก็มาซื้อปั๊บแล้วก็ปิดทางอีกสามคนออกไม่ได้ถูกไหมคุณกฤษดา
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนชีวิตไว้ซะก่อนว่าเราก็ต้องแบ่งให้เป็นทางออกเชื่อมทางออกสาธารณะให้ได้ซะก่อนว่า
ตอนนี้บรรพบุรุษไม่ได้แบ่งไว้ครับ
สี่ นี่ไงไอเราจะต้องแบ่งนี่ไง สมมติว่ารับมาสี่ไร่เนี่ยแบ่งกันคนละหนึ่งไร่ก็สี่คนสี่ไร่แต่เราก็ต้องแบ่งพื้นที่ว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยตัดออกไปคนละส่วนคนละส่วนคนละส่วนทำเป็นทางสาธารณะออกสู่ทางสาธารณะได้อันนี้จะ
อันนี้ตกลงกันได้ครับ4 รายเนี่ยร่วมกันอยู่แล้วครับ
โอเคเรื่องของคุณผมไม่แนะนำแล้วทั้งนั้นถ้าคุณรู้ดีแล้วตรงนี้นะแต่ว่า
แล้วก็ที่ญาติพี่น้องอื่นนะครับที่จะถาม จะขอเขาออกครับเขารับไปแล้วเรายังไม่ได้
คุณไปฟ้องศาลเลยถ้าอย่างนั้นนะ ฟ้องเป็นทางจำเป็นฟ้องทางจำเป็นครับคุณเมื่อกี้คุณบอกว่ามันเป็นโฉนดแปลงเดียวกันมาก่อนใช่ไหม
มีโอกาสใช่ไหมครับ เมื่อก่อนนี้เป็นครับตอนนี้เขาแบ่งไปแล้วลูกพี่ลูกน้องกันหลายคนนะที่เป็นพี่น้องกัน
อ่า อ่า คุณกฤษดาคุณฟังนิ่งๆคุณอย่าเพิ่งแย้ง คุณมีสิทธิ์ที่จะที่สี่คนเนี้ยแปลงเนี้ยมีสิทธิ์จะออกทางสาธารณะ ที่แปลงนั้นน่ะซึ่งเพราะมันเคยเป็นผืนเดียวกันมาก่อนและมาแยกทีหลังเพราะงั้นคุณได้ออกเขาเรียกว่าออกเป็นทางจำเป็น
อ๋อครับครับครับงั้นได้ ครับ
ถ้าเขาไม่ออกก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลหาทนายความมาฟ้องถ้าคุณไม่อยากฟ้องคุณ
ต้องบอกที่ขอคนผู้ที่จะที่ขอเขาแล้วบอกก่อนเขาให้ ถ้าเขาไม่ให้ถึงจะฟ้องร้องได้นะฮะทางจำเป็น
ก็ถูกไงครับ
ครับครับ
คุณก็รู้แล้วนี่ถ้างั้นน่ะ
ไม่ที่คุณบอกมาครับผมก็เข้าใจเมื่อกี้นี่ครับ
อ๋อ
จะได้ไปปฏิบัติครับ
คุณก็ไปคุยเขาก่อน ไปคุยว่า
ต้องคุยก่อนนะฮะครับ
ใช่ทางจำเป็นเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะออกโดยชอบโดยกฎหมายเพราะมันเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนแยกไปเป็นของใครก็ตามจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยก็สามารถจะออกได้เป็นทางจำเป็นถ้าเขา
ครับ ครับ โอ้ครับขอบ
ไม่ยอมเราก็ไปฟ้องต่อศาลให้ศาลเป็นคนสั่ง
ครับเข้าใจแล้วครับโอ้ดีเลยครับ
อันนี้อ อกโดยที่ไม่ต้องเสียค่าตอบแทนน่ะทางจำเป็นน่ะ
ครับ
ทีนี้ที่ผมพูดเผื่อไปเมื่อกี้เนี่ยบางทีผมพูดกับคุณนะใช่
อืม
แต่ผมก็ไม่กำลังสื่อสารกับคุณกฤษดาคนเดียวนะผมพูดถึงคนพี่น้องคนอื่นด้วยชาวบ้านที่เขาดูอยู่ด้วยนะ ว่าถ้าเราแบ่งทรัพย์มรดกกันเนี่ย
ครับ
นะครับแบ่งที่ดินน่ะพ่อแม่ให้มา4 ไร่4 คนคนละไร่
ค่ะ
แล้วเราก็ไปแบ่งคนละไร่คนละไร่ปรากฏพอแบ่งกันเสร็จปั๊บมีที่แปลงหนึ่งอยู่ข้างหน้าได้ออกถนนไอ้
ครับ
อืม
3แปลงข้างหลังไม่ติดถนนข้างหน้า
ไม่มีที่ออก อืม
แย่ไหมทีนี้
แย่เลยค่ะ
ตอนนี้ตกลงกันได้พี่น้องกันไม่มีปัญหา
ครับแย่ครับ
ค่ะ
วันหนึ่งเวลาคนใดคนหนึ่งขายมีปัญหาไหม
ขายไม่ให้คนอื่นมีปัญหาแน่
หรือว่าตกมารุ่นลูกมีปัญหาแบบกรณีนี้ไหม
ลูกกับลูกทะเลาะกันอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการแบ่งก็คือตอนแบ่งปั๊บนี่คุยเจ้าหน้าที่ที่ดินว่าเราตกลงเราเฉือนที่ดินส่วนหนึ่งเพื่อให้เป็นทางออกของที่ดินทั้งสี่แปลง
ค่ะ ค่ะ
ไปสู่ทางสาธารณะเนี่ยเขาเรียกว่าวางแผนชีวิตไม่ให้ลูกหลานมาทะเลาะกันภายหลัง
ครับผม
อืม
ครับ
โอเคนะสวัสดีครับ
จะทำอย่างนี้ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ